อาตมาก็จำความได้ว่ามีปีหนึ่ง ประมาณปี 2563 ก็ได้รู้จักกับพระรูปหนึ่งที่เพิ่นไปจำพรรษาอยู่ทางจังหวัดตาก ทางภาคเหนือของประเทศไทย เพิ่นมารู้จักอาตมาตอนอาตมาอยู่จังหวัดหนองคาย บัดทีนี้เข้ามาพักนำกันอยู่นำกัน จนว่าสนิทชิดเชื้อกัน เพิ่นก็เลยว่าสิชวนอาตมานี่ไปเที่ยวทางภาคเหนือ อาตมาบ่เคยไปภาคเหนือจักเทื่อเดะก็ดีใจอยู่เดะ ลึกๆก็ดีใจอยู่ แต่ว่าบ่แสดงอาการ บาดทีนี้ก็เลยทำการสัญญากันว่าสิเป็นหมู่เป็นหมู่ตายกัน ลำบากก็ต้องช่วยเหลือกัน ว่าซั้นเดะ อย่างดิบอย่างดี บาดทีนี้เดินทางไปก็เป็น พอจะเดินทางไปก็ อาตมาก็ม่วนเดินทางเนาะ บ่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งใดบ่เคยเห็น พอจะเข้าเขตภาคเหนือบัดนี้ เขตหม้องที่ว่าเลาสิพาไป มันสิเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนกันงามงาม บ้านอยู่เทิงภูเขา วัดอยู่เทิงภูเขา เป็นภาพที่สวยงาม ที่อาตมาบ่เคยเห็น บาดทีนี้อยู่ไปอยู่มาไปฮอดบ้านนั้น ขี่ไปขี่มาก็เลยไปฮอดหม้องสำนักเลาอยู่นี่ วัดอยู่เทิงเขาเด้ บรรยากาศนี่สวยงามเลย อาตมายอมรับพี่เลยสวยงาม สงบเสงี่ยม ชาวเขาแถวนี้เขาเจ้าสิทำบุญดี บ่คือเขตภาคอีสาน เขาเจ้าสิถือพระเด้ เวลาพระสิย่างไปไสน่ะ เขาเจ้าสิหยุดเลย เขาเจ้าสิหยุด แล้วก็หมอบ แล้วเขาเจ้าก็สินั่งพับเพียบพนมมือ โอ้ ประเพณีอยู่นี่เขาเจ้าคือดีแท้ ว่าซั่นเด้ คิดในใจ เห็นพระมา ขี่จักรยานมาก็ต้องจอด ชาวเขากลุ่มนี่ บาดทีนี้อยู่ไปอยู่มาอาตมาก็เลยสิหลีกตัวออกไปเที่ยวกับครูบาอยู่ทางจังหวัดลำพูน อยู่ใกล้ๆกัน รู้จักกัน อยากไปสัมผัส ประเพณีอยู่แถวนั้นมันก็แปลกกับบ้านเฮาเติบหนึ่งอยู่ ฮอดจังหวัดลำพูน ชาวบ้านนี่ เขาเจ้าสิมาส่งข้าวพระ เขาเจ้าสิมาส่งข้าวพระอยู่สามคาบ อันนี้ก็เว้าตรงๆ <laughs> พระภาคเหนือกินข้าวสามคาบเด้ แต่ว่าก็แปลกอยู่ บาดทีนี้ พอแต่อาตมาอยู่จังหวัดลำพูนนี่ ก็ช่วงระยะหนึ่ง ทีนี้ก็เลยสิกลับคืนไปจังหวัดตาก ก็เลยโทรไปอย่างดิบอย่างดีเลยว่า ก็เลยโทรไปอย่างดิบอย่างดีกับไอ้อาจารย์น่ะที่อยู่จังหวัดตาก มามามาโลดมาโลด รถบ่อึดบ่อยากว่าซั่นเดะว่า เอ้ามารับผมนี่เด้ออยู่อำเภอแม่สะเรียงว่าซั่นผมสิไปว่าผมสิฮอดมันค่ำพอดี รถเข้าหมู่บ้านบ่มี รถสายแม่สะเรียง รถสายสะเรียงแม่สอดซึ่งเป็นรถไอ้สองแถวคันสีแดงนี่ล่ะอาตมาก็จำได้ คร่าวๆ บาดทีนี้พออาตมาขี่มาฮอด ขี่จากจังหวัดลำพูนนี่ มาฮอดไอ้ แม่สะเรียง เกือบสิฮอดแม่สะเรียงแล้วล่ะ เพิ่นเลยโทร ผู้พระที่อยู่จังหวัดตาก เพิ่นเลยโทรมาบอกว่า อั่น จารย์อ้วนอย่าฟ้าวเข้ามาเด้อว่าซั่นเดะว่า เอ้าคือว่าจั่งซั้นว่าซั่น โควิดแตกโควิดแตกอย่าฟ้าวเข้ามาว่าซั่นเดะว่า เอ้าแล้วผมสิไปอยู่ไสล่ะบัดนี้ ตายว่าซั่นเดะว่า ก็มันบ่มีหม้องไปก็นอนนำป่านำภูน่ะหลวงพี่ว่าซั่นเดะว่า แล้วก็วางสายเลย อาตมาก็คิดบ่ออกบัดนี้จักสิเอาจั่งใดบัดนี้โทรไปบ้าน อั่นยาย อาตมาว่าสิกลับไปขอนแก่นเด้อว่าซั่นเดะว่าโอ้ยเจ้าอย่าฟ้าวมาเด้อ โควิดระบาดอยู่เดะหม้องเจ้าไปนั่นน่ะหม้องจังหวัดตากหม้องจังหวัดแม่ฮ่องสอนน่ะ อย่าฟ้าวมาอย่าฟ้าวมาไทบ้านบ่ให้เข้ามาว่าซั่นเดะ ตอนแรกๆก็บ่ทันได้บอกดอก ก็สิตอนเที่ยที่สองโทรไป ว่าให้ไปคุยกับอสบอสหยังแหน่ว่าซั่นเดะว่าสิกลับคืนไป บัดนี้ยายเลยโทรมาบอกว่าไทอสม.บ่อนุญาตให้เข้าบ้าน คณะกรรมการบ่อนุญาตพระอยู่นี่เขาก็ย้านว่าซั่นเดะ โควิดแตกอาตมาก็เข้าใจอยู่ ว่าโควิด ช่วงนั้น บัดทีนี้ไปบ่เป็นเลยบัดนี้ ทางบ้านนี่ก็ลัด ทางนี้ก็ลัด หม้องจังหวัดลำพูนนี่ก็ แนวเรามาสัมผัสกับไอ้ทางนี้แล้วเนาะบัดนี้เขาก็ย้านคือกันต่างคนต่างฝ่ายย้าน อาตมาก็นั่งคิดบัด เอาจั่งใดน้อกับชีวิตนั่งไปนั่งมาน้ำตาไหลออกโดยบ่รู้ตัว เป็นหยังคือว่าน้ำตาไหล มันคิดพ้อคำว่าหมู่เป็นหมู่ตายนั่นล่ะ อาตมาคิดพ้อคำนี้ที่ว่าสัญญากันก่อนขึ้นภูน่ะ คิดว่า มันน้ำตาไหลโดยอัตโนมัติเลย มันคิดพ้อว่าเพื่อนเป็นเพื่อนตาย คันเลาสิให้อาตมาเข้าไปได้นี่อาตมาไปนอนอยู่หลังเขาก็ได้14มื้อ15มื้อ แต่ว่าเลา ถิ้มอาตมาเลย บล็อกเทิงเฟซ นั่งไห้อยู่หั่น นั่งไห้อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง อาตมายังจำได้ดี นั่งน้ำตาไหลย้อยไห้ โอ้ย ไปบ่เป็นเลย เอาจั่งใดเนาะชีวิต บาดทีนี้จนว่าค่ำ จนว่ามืด มืดก็นั่งอยู่หั่นละ ฮอด 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม จนว่าสอดแจ้ง อาตมาก็นั่งนอนอยู่หั่น นอนอยู่หม่องหน้าพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง ขวมถนนมานี่ มันสิมีหม่องเก้าอี้นั่ง คนย่างไปย่างมาก็บ่กล้าเข้าใกล้เด้ เขาก็ย้านเนาะ ช่วงนั้นโรคมันระบาด นั่งอยู่หั่นน่ะ นั่งเครียดกับชีวิตเจ้าของ จักสิเอาจั่งใดดีบัด ก็ไปเห็นพระธาตุสูงๆ อยู่ไกลๆ ลับๆ เป็นพระธาตุสูงๆ อยู่ปลายเขา ก็เลยไหว้ พนมมือไหว้ สาธุเด้อ ว่าซั่น คันอาตมานี่ยังมีบุญบวชนี่ ยังมีบุญไปต่อได้นี่ ก็ขอให้อุปสรรคอาตมาบ่มี ว่าซั่นเด้ อาตมาก็โพสต์เฟซบุ๊กว่าลำบากจั่งซั้น ลำบากจั่งซี้ บาดทีนี้ก็เลย เฟซบุ๊กตัวนี้ก็เลยไปเข้าหูแม่ชี แม่ชีองค์หนึ่ง แม่ชีก็เลยโทรมาหาอาตมา โทรทางไอ้ Messenger น่ะ อาจารย์ อาจารย์อยู่ตรงไหน อยู่ที่ไหน หลวงพี่อยู่ที่ไหน ว่าซั่นเด้ หลวงพี่ แม่ชีเห็นโพสต์ แม่ชีเห็นโพสต์ของหลวงพี่แล้ว แม่ชีไม่สบายใจเลย นอนไม่ค่อยหลับเลย สงสาร ว่าซั่นเด้ หลวงพี่มีที่ไปหรือยัง ว่าซั่น โอ้ ยังไม่มีทางออกเลย โยมแม่ ว่าซั่นเด้ โยมแม่ชี ว่าซั่น มาที่เชียงใหม่ได้ไหม เดี๋ยวแม่จะไปรับ เดี๋ยวแม่จะไปรับที่ไอ้อาเขต ว่าซั่นเด้ ว่า เดี๋ยวแม่จะไปรับที่ขนส่ง ประมาณนี้นะ ความนั้นเลยก็แจ้งสว่างไสวาบขึ้นมาเลย อาตมาก็เลยตีตั๋วบัดนี้ จากแม่สะเรียงไปเชียงใหม่ แม่ชีก็ได้ไปรับไป หลังจากนั้นมาอาตมาก็เลยบ่คบเพื่อนแบบนี้จักเทื่อเลย อันคำว่าหมู่เป็นหมู่ตาย สุดท้าย เมื่อมันถึงเวลาที่มันเห็นเฮาบ่สำคัญ มันก็ถิ่มเฮาได้ ขอเจริญพร